ด้านขวาคันนี้สีดำจะเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ ส่วนสีขาวคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ถ้าพี่ๆสังเกตดูดีๆนะครับ ไฟหน้าเขาจะแตกต่างกันนะครับ นี่ตัวนี้พอ สองพันสิบหก จะเป็น แอล อี ดี ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้แหละ แล้วก็ไฟท้ายจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ คันสีดำจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วนคันสีขาวคันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวยังไงรายละเอียดผมขึ้นที่หน้าจอให้อีกทีหนึ่งนะครับ
Yo, this a war zone, homie.
สวัสดีครับ พบกับผมกัปตันแมชคาร์ครับ รถที่ใช่ราคาที่ชอบวันนี้ผมพามาให้ดูถึง สอง คันเลยกับ Range Rover นะครับผมซึ่ง สอง รุ่นนี้ก็คือ Evoque เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันแค่ปีกับสีนะครับ ทั้ง สอง คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ซีซี นะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลย แตกต่างกันเล็กน้อยนี่ด้านขวาคันนี้สีดำจะเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ ส่วนสีขาวคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ถ้าพี่ๆสังเกตดูดีๆนะครับ ไฟหน้าเขาจะแตกต่างกันนะครับ นี่ตัวนี้พอ สองพันสิบหก จะเป็น แอล อี ดี ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้แหละ แล้วก็ไฟท้ายจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องของออปชันครับ คันสีดำเนี่ยอาจจะมีออปชันที่เยอะกว่าหน่อย ตัวนี้เป็นรุ่น เอส ดี โฟร์ นะครับผม ก็อยู่ที่พี่ๆชอบและว่าชอบรถออปชันเยอะ แต่ปีอาจจะเก่าหน่อย หรือจะชอบรถปี สองพันสิบหก นะครับ ที่ปีก็จะใหม่กว่า ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลย ราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับ คันสีดำจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วนคันสีขาวคันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวยังไงรายละเอียดผมขึ้นที่หน้าจอให้อีกทีหนึ่งนะครับ คันสีดำตัวนี้ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ส่วนคันสีขาวปี สิบหก จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพของคันดำกันก่อนเลย คันดำตัวนี้ป้ายทะเบียน เก้าเก้าเก้าแปด ตัวนี้เราไม่ได้ให้ไปนะครับ ในครับก็ประตูได้ตัว keyless นะครับ จับปลดล็อกได้ แล้วก็ภายในคันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นเบาะ bucket seat แบบนี้เลย ตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มีมาให้เรียบร้อย ด้านหลังมี paddle shift ครับ เลขไมล์แบบเป๊ะๆเลยอยู่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กับอีก เก้า กิโลเมตรนะครับผม ภายในถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีขาด ไม่มีรอยตำหนิหนักเลย แล้วก็ตัวนี้แน่นอน Evoque ทั้งสองคันนะครับ คล้ายๆกันคือตัวเกียร์เขาจะลักษณะพิเศษอยู่แล้ว ก็คือจะเป็นตัวเกียร์ที่เป็นเหมือนลูกตุ้ม เด้งขึ้นมาเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ อันนี้เก๋มากๆสำหรับ Evoque ใครที่ชอบ Evoque แบบผมเนี่ยชอบเรื่องของเกียร์แน่นอน แล้วก็หลังคานะครับ ตัวนี้จะได้เป็นหลังคาแก้วนะครับ แบบเต็มบานเลยนะครับ มีม่านเปิดปิดไฟฟ้าได้ แล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้นะครับ ได้เป็นของ Meridian ครับ สำหรับตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลย แล้วก็สามารถ Memory Seat ที่ฝั่งคนขับได้นะครับผม มาดูสภาพของห้องเครื่องกันบ้าง อ่ะ ตัวนี้นะครับเรามีการรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้ระบุลงในสัญญาชัดเจนนะครับ นี่สภาพห้องเครื่องสดๆตามนี้เลย มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูคันสีขาวกันบ้าง คันสีขาวเนี่ยก็คือสำหรับพี่ๆที่ชอบรถสไตล์ขาวดำผมว่าก็ลงตัวกับคันนี้นะครับ ดูดิ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้กระจังหน้านะครับ ตัวล้อแม็กสีดำกระจกข้างสีดำหลังคาสีดำนะครับ ตัดกับสีขาวได้อย่างลงตัวเลยอ่ะแล้วก็ลืมแจ้งไปสำหรับทั้งคันขาวและคันดำนะครับ เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังกล้องถอยหลังมีให้ครบนะครับ ฟังก์ชันขั้นพื้นฐานนะครับ ใส่มาให้ครบอยู่แล้วใน Evoque นะ แล้วก็ Keyless ได้เหมือนกันเลย แต่คันสีขาวนะครับ ภายในจะได้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเนาะ สภาพก็ให้ดูรายละเอียดได้เลย สภาพสวยนะครับ ก็ไม่มีรอยหนักเช่นกัน แล้วก็ตัวรถเลขไมล์แบบเป๊ะๆเลยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับ ตัวหลังคานะครับเป็นกระจกแบบเต็มบานเหมือนกันเลย มีม่านไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ออปชั่นจริงๆ สอง คันนี้คล้ายๆกันนะครับ cruise control ก็มีเหมือนกัน ด้านหลังพวงมาลัยมี paddle shift เหมือนกันนะครับ แตกต่างแค่คันสีดำเนี่ยครับในรุ่น เอส ดี โฟร์ นะเขาจะได้ตัวลำโพง Meridian มา ได้ตัวเมมเบาะมา แล้วก็ทรงเบาะแบบ bucket seat นะครับ ที่เหลือเนี่ยจริงๆออปชั่นเขาเหมือนกันเลย แต่ว่าอย่างที่แจ้งไปคันสีขาวเนี่ยก็จะได้เรื่องของปีที่เป็นปีใหม่กว่าปี สองพันสิบหก นะครับ พี่ๆก็ลองเลือกเอา เพราะว่าแต่ละคนซื้อรถนะครับมีโจทย์ในการซื้อที่ไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็อาจจะชอบเรื่องรถปีใหม่นะครับสำหรับบางท่านก็อาจจะชอบไม่ได้หมายเรื่องปีครับหมายเรื่องออปชันก็แนะนำไปเป็นคันดำได้เลยเพราะว่าคันดำก็จะได้ออปชันเยอะกว่านะสนใจรุ่นไหนยังไงก็สามารถสอบถามกับทาง Match Car ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องของคันนี้ด้วย ก็เหมือนกันนะครับทั้งสองคันเรามีการรับประกันระบุลงในสัญญาชัดเจนเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้นะครับผมเครื่องฟิตสมบูรณ์แน่นอน แล้วก็สำหรับพี่ๆที่ดูผ่านคลิป YouTube ของเรานะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะก็คือได้รับส่วนลดพิเศษแน่นอนทักมาได้เลยสำหรับตัวป้ายทะเบียนของคันนี้นะครับเศรษฐีอ่ะสอสลาทอฐานอย่างนี้ได้ไปด้วยนะครับ หกหกสองแปด ได้เลขนี้ไปเลยนะครับ ราคาที่แจ้งไปนะครับสำหรับคันสีขาวเน้นย้ำกันอีกทีก็คือ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กับรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ กับคันสีดำปี สองพันสิบสอง ราคา แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ กับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ชอบคันไหนช่องไทยต่อขึ้นไว้ที่ล่างหน้าจอแล้วนะครับผม มีรถเก่าอยากจะเทิร์นนะครับ หรืออยากมาชมรถจริง มาได้เลยที่ Match Car ถนนกาญจนาภิเษกของเรานะครับ เรามีหลายสาขายังไงก่อนเข้ามาทักหรือโทรมาสอบถามก่อนได้ว่ารถจอดที่สาขาไหนนะครับ แต่จริงๆแต่ละสาขาของเราอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะ ก็เดินทางหากันใช้เวลาประมาณแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง พี่ๆที่นัดหมายอยากเข้ามาดูรถเรียนเชิญที่ร้านได้เลยครับ หรือว่าถ้าเห็นคลิปนี้แล้วเห็นรายละเอียดตัวรถครบถ้วนแล้วนะ จริงๆสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ รวมไปถึงบริการส่งรถถึงบ้านนะครับ ซื้อสดหรือไฟแนนซ์มีทั้งสองทางแจ้งมาได้เลยตามที่พี่ๆชอบได้เลยนะครับ ส่วนซื้อสดเนี่ยไม่มี แวต เพิ่มเติมแล้ว ราคาที่แจ้งไปนะครับ พร้อมจบได้ทันทีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมฝาก Evoque สอง คันนี้ไว้เท่านี้นะครับ อยากดูรถรุ่นไหนอีก หรืออยากดูรายละเอียดคันไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบคันนั้นนะครับ มารีบรีวิวให้ดูก่อนเลย สต็อกของเรา หนึ่งร้อยหกสิบ คัน ผมมั่นใจว่าพี่ๆหารุ่นไหนอยู่มีครบแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ